นี่นะครับวันนี้จะพามาดูต้นพริก ที่ปลูกไว้นะครับ ในกระถางนะครับ นี่เป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับ พริกกะเหรี่ยงก็เริ่มออกดอกแล้ว ออก ติดผลนะครับ เป็นกระถางที่ เขาแถม ในถุงดินครับ ที่เราซื้อถุงดินมาเขาแถมมาผมก็เลยเอา มาเจาะเราใส่ดินปลูกไปนะครับ ก็ออกดอกออกผลเหมือนกันครับเนี่ย ตอนแรกคิดว่าปลูกในถุงแบบนี้มันจะไม่ออกดอกนะครับ แต่เอาจริงๆมันติดนะครับเนี่ย เพียบเลยเนี่ยดูตัวนี้ครับดกด้วย นี่ครับนี่ มันไปพันกับอีกต้นหนึ่งนะ เฮ้ยไปยังไงเนี่ย นี่ครับดูดิ นี่ นี่ครับ มันออกนี่เก็บไปรอบนึงเลยนะครับ มันออกอีกเนี่ยเต็มเลย อันเล็กๆก็เพิ่งเนี่ยเพิ่งออกอันเล็กๆนี่ครับ นี่ตรงนี้ก็ดกครับเนี่ย ดู กระถางเล็กนิดเดียวครับนี่ ดู มันใส่ฟางครับ เอาฟางมาโรย โปะใส่หน้าครับ แล้วก็ให้มัน อมความชื้น เอาฟางมาโรยใส่ อันนี้ก็ต้นเล็กเพิ่งย้ายมาใส่กระถางออกดอกแล้ว ต้นเล็ก เนี่ยกิ่งอย่างนี้ก็ออกดอกนะครับเนี่ย ต้นกะเพรามันอันนี้มันไม่ได้ปลูกครับมันเกิดเอง มันเกิดมาจากกระถาง น่าเม็ดน่าจะ หลุด หล่นมาจากไหนไม่รู้ อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงครับ ต้นนี้ก็ออกดอก ออกผล นี่ครับปลูกในกระถางนะครับนี่จะให้ดูในกระถาง อันนี้ก็เป็น พริกกะเหรี่ยงเพิ่งย้ายใส่ถุง ตัวนี้ก็ มันออกดอกอยู่นะแต่มันไม่ติดต้นนี้ สองต้น จะมีอีกต้นหนึ่งนะครับที่ว่าออกดอกแต่ว่า ไม่ติดผลไม่ติด สองรอบสามรอบแล้วแต่ไม่ติด มันเป็นกับอะไรไม่รู้เป็นกับสายพันธุ์มันหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ต้นอื่นติดหมดนะต้นนี้ก็ติดเนี่ย ขนาดต้นนี้ปลูกหลังอีกครับเนี่ยไอ้พริกกะเหรี่ยงเอามาปลูกหลัง แต่โตดีพริกกะเหรี่ยงมันโตดี ออกต้นนู้นมันไม่ออก ก็มาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ เม็ดมันจะหยิกๆนะครับ เม็ดมันจะตะปุ่มตะป่ำแต่หอมนะครับ นี่ เม็ดไม่ค่อยเยอะไอ้ลูกมันไม่ค่อยออกเยอะเท่าไหร่ แต่หอมนะครับนี่ หอมคล้ายๆพริกขี้หนูแต่หอม คล้ายๆพริกกะเหรี่ยงแต่เม็ดมันไม่เหมือนกันเนี่ย หอมมากเนี่ยกินกับแหนมอร่อยมากครับ เนี่ย นี่ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ